เมื่อสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ดีขึ้น ประเทศไทยก็เข้าสู่ช่วงผ่อนปรนมาตรการทางสังคม และเพื่อไม่ให้เกิดการระบาดซ้ำ ก็จำเป็นที่จะต้องตีกรอบ ล้อมไวรัส ยกระดับมาตรการทางสาธารณสุขให้มีความเข้มข้นมากขึ้น ด้วยการป้องกัน ค้นหา รักษา และควบคุม สำหรับการป้องกันนั้น นอกเหนือจากมาตรการป้องกันปกติแล้ว จำเป็นต้องมีการสร้างเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพ ซึ่งมีหัวใจสำคัญอยู่ที่การให้ข้อมูลความรู้แก่ประชาชน เพื่อให้เข้าใจสามารถไตร่ตรอง และนำไปสู่การตัดสินใจ และการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในที่สุดครับ พร้อมดำเนินการป้องกันโรคในประชากรกลุ่มเฉพาะ เช่น กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้ต้องขัง กลุ่มแรงงานต่างด้าว ซึ่งการป้องกันโรคในแต่ละกลุ่มจะมีแนวทางที่แตกต่างกันครับ จากนั้นดำเนินการค้นหาผู้ป่วย ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยข้อมูลทางระบาดวิทยา และการตรวจทางห้องปฏิบัติการที่ให้ผลตรวจที่ถูกต้องแม่นยำ ทุกจังหวัดควรมีห้องปฏิบัติการทางสาธารณสุขอย่างน้อยหนึ่งห้อง และมีบุคลากรทำงานอย่างเพียงพอ มีการดำเนินกลยุทธ์ในการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุก โดยที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปค้นหาผู้ป่วยในชุมชนที่คิดว่ามีผู้ป่วยอยู่ และการจัดการระบบเฝ้าระวังให้ได้มาตรฐาน เน้นเฝ้าระวังในกลุ่มเสี่ยง เพื่อให้สามารถค้นหาผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็ว กว้างขวางยิ่งขึ้นครับ สำหรับการรักษาต้องแยกผู้ป่วยออกจากผู้อื่น เพื่อลดโอกาสการแพร่โรค และทำการรักษาด้วยการจัดเตรียมยา เวชภัณฑ์ และอุปกรณ์สำหรับการรักษาผู้ป่วยให้เพียงพอ ให้แยกผู้ป่วยและเตรียมสถานที่สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรง มีการป้องกันการติดเชื้อในโรงพยาบาล ด้วยการจัดระบบการทำงาน การเตรียมอุปกรณ์ และทำการฝึกฝนจนสามารถปฏิบัติงานได้ตามแนวทางป้องกัน การควบคุมต้องมีการสอบสวนโรค การติดตามผู้สัมผัส และการกักตัวผู้สัมผัสความเสี่ยงสูง ไว้สังเกตอาการเป็นเวลา สิบสี่ วัน เพื่อตัดวงจรการแพร่ระบาดของโรค ทำการเปิดศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน และระบบบัญชาการเหตุการณ์ เพื่อทำหน้าที่ประสานการทำงานของทุกภาคส่วน ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดครับ และนี่คือมาตรการตีกรอบล้อมไวรัส ที่จังหวัดต่างๆควรดำเนินการในระยะต่อไป เพื่อให้ระบบสาธารณสุขมีความเข้มแข็งและนำทางคนไทยสู่สังคมห่างไกลโรคโควิด สิบเก้า อย่างปลอดภัยกันนะครับ ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขสายด่วนกรมควบคุมโรคหนึ่งสี่สองสอง